ก็สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับ ก็มารีวิวคันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นลูก 60 นะครับ ชักเดิมนะครับ ก็ระบบน้ำเป็นน้ำนอกนะครับ ใส่ชุดวาล์วน้ำซิ่งนะครับ แล้วก็ไล่สายหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นสายใสนะครับ เพื่อให้ เห็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับ แล้วก็ ลิ้นเร่งนะครับ ฝาเสื้อนะครับ ก็ ทำเป็นลูก 60 นะครับ ชุดข้างก็ เป็นชามซิ่งของที่ร้านนะครับ แล้วก็ ชุดคอกองเลสนะครับ สายหม้อน้ำคันนี้ก็ จัดสีเขียวให้ครับ หมกอยู่ข้างในครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดู นี้เรายังไม่ได้ ต่อสายน้ำมันครบนะครับ ก็ฟังเสียงเครื่องกันครับ เรามาเบิ้ลให้ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ท่อผ่านะครับ เป็นผ่าหมกนะครับ เรา มาดูครับจอดล้อลอยนะครับคันนี้ จับสายเซ็นเซอร์ ไมค์อยู่ที่ล้อหลังนะครับ ก็ ทำล้อลอยได้นะครับ มาดูกันครับลูก 60 คันนี้ล้อลอยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เป็น น้องผู้หญิงขี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรา ก็ประกอบชุดสีแล้วก็ส่งงานได้ครับ ไล่ระบบหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็ส่งงานนะครับ
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ